เกิดอิหยังขึ้นค่ะ กับอีหล่าน้อยของเฮาเด้อค่ะ น้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ของเฮาเด้อค่ะ ก็บ่รู้ว่ามันเกิดอิหยังขึ้นเนาะ อีหล่าก็ได้แคปชั่นเนาะ ใต้โพสต์ของเจ้าของนะคะ เมื่อในตอนที่ว่าน้องแคปชั่นก็ 6 นาทีที่ผ่านมาจั่งซี้นะ เหนื่อยที่สุดกับการถูกว่า ว่าซั่น ก็บ่รู้ว่าเกิดอิหยังขึ้น ความหมายมันเป็นแบบใดเนาะ นี่ ซึ่งพ่อๆ แม่ๆ แฟนคลับ FC เพิ่นก็ได้ออกมาคอมเมนต์ให้กำลังใจ ธรรมดาเนาะ ชีวิตคนเฮาแต่ละคนมันก็แตกต่างกันออกไป คนเราก็ต่างจิตต่างใจ มันหลาย มันเป็นได้หลายๆ แบบ คนเฮาเกิดมาบ่มีไผบ่ถูกว่า บ่มีไผบ่ถูกนินทา ต่างคนก็โดนเหมือนกันเนาะ ซึ่งพ่อแม่แฟนคลับ FC ก็คอมเมนต์ให้กำลังใจอีหล่ากันแบบล้นหลามค่ะ ไม่มีใครดีไปหมดทุกอย่างหรอกลูก ทุกคนล้วนมีข้อตำหนิ เราเป็นเด็กเชื่อฟังผู้ใหญ่บอกสอนดีที่สุดนะคะ แม่นค่ะ เฮาเป็นเด็กน้อย เฮาก็ต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่ ก็เข้าใจในโตน้องอยู่เนาะค่ะเนาะ ซึ่งน้องก็เป็นคนที่เชื่อฟังคำสอนของพ่อจ๋าอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่ยายแสงติดตามมานี่เบิ่งแล้ว คือน้องก็เฮ็ดตามที่พ่อสอนทุกรูปแบบ แต่อาจจะเกิดจาก FC ที่บ่แม่น FC แท้จริง อาจจะมีคนหลายๆ คน บางคนเนาะ คอมเมนต์เข้าไปว่าให้ก็ได้ค่ะ มองเบิ่งไปในอีกแง่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เป็นแฟนคลับ FC โตแท้โตจริง เฮาก็ต้องส่งกำลังใจไปให้อีหล่า ส่งพลังบวกให้อีหล่ากันเนาะค่ะเนาะ ซึ่งมันอาจจะมีอะไรอยู่ในใจสำหรับเด็กเนาะค่ะเนาะ แต่อีหล่าเป็นคนที่ฉลาดค่ะ เป็นคนที่ฉลาดปราดเปรื่อง เป็นคนที่เข้าใจในหลายๆ สิ่งเนาะ บ่ว่าสิเจอกระแสดราม่าหนักแค่ใด อีหล่าก็สู้อีหลีค่ะ สู้คักๆ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ เห็นบอสนก พงศกร พ่อจ๋านี่เปรียบเทียบว่า บ่รู้ว่าบอกไผนะคะ ในเสียงวิหคว่าให้เข้มแข็ง ให้เอาแบบอย่างน้องอ๊ะอายนี่ พ่อเพิ่นก็ได้ออกมาเว้ามาชมอยู่เด้อค่ะ นี่น่ะ แต่ก็บ่รู้ว่ามันเกิดอิหยังขึ้นเนาะ น้องจั่งได้ออกมาแคปชั่นใต้โพสต์เจ้าของแบบนี้เนาะ มันก็คงจะบางครั้งเด็กก็อาจจะมีเหนื่อยบ้าง เป็นเรื่องของธรรมดา อายุแค่นี้เนาะ มันก็ต้องย่อมมีสิ่งที่เฮ็ดให้มีอารมณ์เป็นบางอย่างที่อยากจะเว้าออกมา บรรยายออกมาก็คือมันบรรยายบ่ได้ ก็เลยแคปชั่นใต้โพสต์ตัวเอง เพื่อให้ระบายออกให้พ่อๆ แม่ๆ แฟนคลับ FC ผู้น่ารักได้ส่งกำลังใจให้ก็เป็นได้ มันก็แม่นเนาะค่ะเนาะ อารมณ์ของวัยรุ่นก็ประมาณนี้แหละค่ะ ว่าซั่น พ่อๆ แม่ๆ บางคนเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะ สู้ๆ เก็บมาเป็นแรงผลักดันจ้า นาคีน้อย ว่าซั่น พ่อแม่บางคนเนาะ เห็นลูกนกโพสต์แล้วก็รู้ โพสต์คงน้อยใจอะไรสักอย่างหนึ่งละ มันก็อาจจะมีเนาะค่ะเนาะ บางทีเนาะ FC บางคนก็ชอบประมาณว่าไปปั่นไปว่าให้ ก็มีหลายอย่าง ภาษาของเด็ก มันก็ต้องอาจจะมีเรื่องที่น้อยใจเสียใจ แต่ว่าน้องเป็นคนที่ คือเป็นคนที่เก็บความรู้สึกได้ดี สำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาพรเนาะ เป็นเด็กที่ฉลาด เป็นเด็กที่แบบอะไรที่มันหนักหนาสาหัสจั่งซี้ น้องก็บ่เก็บมันไว้ สังเกตเบิ่งนะคะ หนูต้องเชื่อฟัง บางคนเพิ่นคอมเมนต์มาเด้อค่ะ จะอ่านคอมเมนต์ให้ฟัง หนูต้องเชื่อฟังพ่อจ๋า ผู้ใหญ่ที่บอกสอน พ่อแม่ พี่ๆ อยู่ในวงเสียงวิหค รักหนูทุกคน หนูต้องเชื่อฟัง อย่าเอาแต่ใจตัวเองนะลูก กว่าหนูจะมาถึงจุดนี้ เพราะพ่อจ๋าแม่ติดตามหนูมาตลอดตั้งแต่หนูอยู่ป่ามันจนมาถึงวันนี้ หนูต้องเข้มแข็งนะจ๊ะ จับมือกับพ่อจ๋าไว้ให้แน่นๆ ว่าซั่น แม่บางคนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามา ถ้าเราพูดง่ายไม่ดื้อมีเหตุผล รักคนให้ถูก เชื่อฟังคนให้ถูก หนูก็จะไม่โดนว่าโดนด่าจ้า จำไว้นะ เหมือนที่ย่านุพูด ให้ง่ายเหมือนพ่อจ๋า รักพ่อจ๋า เชื่อฟังพ่อจ๋า นี่ อีแม่ๆ อีกคนนึง อีหล่าเป็น พูด ซึ่งบางคนก็คือบ่เข้าใจเนาะ ส่วนคือความเป็นเด็กบางทีก็อาจจะมีอยากเล่นบ้าง มีหยังเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าที่เห็นผ่านๆ มา อีหล่าเพิ่นก็จับมือพ่อจ๋า จับมือย่านุของเพิ่นเป็นอย่างดี เชื่อมั่นในแบบนั้น บ่คิดว่าเพิ่นสิมีความน้อยใจระหว่างพ่อกับลูกดอกจ้ะ อาจจะเห็นแฟนคลับ FC บางคนนี่โพสต์ว่าให้หรือหยังจั่งซี้นะ คอมเมนต์ว่าให้ก็อาจจะมีความรู้สึกน้อยใจบ้างเนาะ แต่สำหรับการที่จะไปน้อยใจให้พ่อจ๋า ให้ย่านุนี่ สังเกตแล้วตั้งแต่ติดตามมา น้องอ๊ะอายจะไม่เป็นอย่างนั้นเนาะ เฮาก็เข้าใจในภาษาของเด็ก แต่น้องอ๊ะอายเป็นเด็กที่เชื่อมั่นและเข้มแข็งในตัวเองมากอยู่เนาะค่ะเนาะ เอา มื้อนี้เฮาก็ได้เห็นเนาะ ได้เห็นน้องอ๊ะอายเขาคอมเมนต์ใต้โพสต์เจ้าของแล้ว ก็ทุกคนก็ได้เห็นได้ฟังแล้ว เชื่อว่าอีหล่าเป็นเด็กฉลาดเนาะ ทุกคนก็คงจะเข้ามาเป็นพลังบวกให้อีหล่ากันทั้งนั้น เอา มื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารเว้าสู่แฟนคลับ FC ผู้น่ารักฟังส่ำนี้ มื้อนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า